Colorful party มากวันนี้
ส้ม
สีเขียว สีเหลือง
ส้ม
มอกิโต้
Green
and green
green
Green.
Green. The last one green.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งของขวัญมาถึงแล้ว จะเอาเขาทั้งสามสี่อย่างนี้นะคะ ใส่กล่องนี้จ้ะ เราเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ห่อของขวัญสวยอะไรมาก เราก็จะห่อเท่าที่เราห่อได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ของขวัญสำหรับพี่นุ้ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเฮลซิงกิ
Det her Lektio
คือเมื่อกี้กำลังจะขึ้นรถเว้ย
in the level
แล้วคราวนี้เราบอกเฮ้ยมารอที่สปอร์ที่เราจะไปเฮลซิง
Am I?
ทันยา
เขาบอก no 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 เราไปเฮลซิงเงอเราก็แบบอีดอกไม่ใช่
บอกว่าจะทำ
คนสวย เทรนเนอร์ตัวแม่ และ party queen วันนี้เราจะไปไหนคะ
กินแล้วหอย
วันเกิดน้องสาว
จริงๆแล้วเราไปเข้าเข้าค่าย
เข้าค่ายว่าถูกกักตัวมานาน
Colorful party มากวันนี้สีเขียว
ส้ม
สีเหลือง
ส้มเหลืองเขียว
orange and เหลืองเหมือนกัน
ติดไฟแดง
กล้องกูก็จับแต่ผู้จังเลยเนี่ย
A few moments later.
Now we need to check in.
Yes, we check in again. อ่ะ where is my card? ตอนนี้เราก็จะขึ้นรถไฟอีกอันนึงนะคะ นี่คือรถไฟที่เราจะไปนะคะ เบอร์ เก้าร้อยหกสิบ อาร์ แล้วรถเขาก็จะออกตอน อ๋อ That's not running yet. มวกมวกมวกตอนนี้เราก็
แคนตา
อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ วันนี้เช้ามาก เป็นการเดินทางที่โคตรเช้าเลยอะแล้วแบบขนาดนัดกันเก้าโมง เจอกันเก้าโมงครึ่งไอคนนัดมาถึงทีหลัง วันนี้เราจะไปเข้าค่ายนะคะ ไปเข้าค่ายที่ Summer House ไม่ใช่ เราไปงานวันเกิดพี่หนุ้ย
วันนี้ตรงมีนา
หาดิม
green ทั้งหมดแล้วนะคะ เสื้อก่อนนะคะ เสื้อ green ตามด้วยน้ำผลไม้ ตามด้วยผัก
สายเขียวนะคะ สายเขียว
สายคลีนสรุปแล้วลงที่มอกิโต้
green Green
and green.
green
Green.
Green. The last one green.
แต่กลัวมันหนาวไงแบบว่า เดนมาร์กแบบว่าอากาศ
อากาศเป็นไง
หลายฤดูไงก็เลยเราเตรียมซักเออเลือกเสื้อผ้าไม่ถูกตอนแรกมาคิดว่าเอ้ยมันมันคงหนาวอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็น
อะ เออ
summer house ใช่ป่ะพอใส่พอใส่มาร้อนค่ะอับเหงื่อแตก
เก็บของกันก่อน เตรียมของนะคะ next stop ผลงานของหอย
ทางซ้ายทาง
นางรม โทเบียส พี พี
เนียน นี่นะคะเราจะมาเล่นอะไรให้ดูนะคะ magic ว่าดู
Happy birthday to you นุ้ย
ขณะที่นั่งรอนะคะ Body weight body weight
Yeah, yeah, and then up and down, up and down. Now, now your turn.
จึ๊กจึ๊กจึ๊กคำสั่ง
Hej, hej.
ลงไปไปอ่อย
Ja.
อันนี้เป็น วี ไอ พี seat ค่ะ
Fordi nu hun sagde Helsingør.
นี่เราพี่นุ้ยมารับละ
Ej, Helsingør. Ja, så fik jeg så at vide, at det var
Happy
ดีนะกูไม่
Helsingør.
birthday to
นั่งไม่ นั่ง
Så fik jeg at vide i sidste øjeblik.
you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Birthday.